สวัสดีครับ ผม peat นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวในการทำ kidbrigth ของผมนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอยู่นิดหนึ่งนะฮะนิดเดียวจริงๆนะฮะ คือวันหนึ่งเนี่ยผมก็สนใจในการทำโปรแกรมนะฮะก็คือการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะฮะ แต่ว่ามันยากเกินไปสำหรับผมอะผมก็เลยเออเดินไปถามอาจารย์นะฮะอาจารย์ก็เป็นเอ่อผู้ที่มีเอ่อ บารมีมากนะฮะทุกคน แล้วอาจารย์ก็แนะนำว่านี่คือพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมนะครับทุกคน นั่นก็คือ kidbrigth นั่นเองนะครับทุกคน ปรบมือ หลังจากนั้นผมก็เริ่มไปค้นคว้าใน YouTube นะฮะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า การทำขนมแสนอร่อยนะครับ
Nani?
หยอกครับหยอก พิมพ์ไปว่าการทำบอร์ด kidbrigth นะครับ แล้วผมก็เริ่มศึกษานะฮะ จนตาปิกตาแฉะนะฮะ เพื่อให้ได้องค์ความรู้ตรงนี้มานะครับทุกคน หลังจากนั้นผมก็เริ่มทดลองทำดูนะฮะ อย่างในที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ว่ากำลังเริ่มทำอยู่นะครับ ที่สุดผมก็ได้บอร์ดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ก็คือบอร์ดที่สามารถสั่งปิดเปิดพัดลมได้นะครับทุกคน ก็จบไปแล้วกับการทำ kidbrigth ของผมนะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปจนจบนะครับ อ๋อผมลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย
It's the dream.